สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ
ครับ สวัสดีครับบ่าวตัวอีสานบ้านเฮาครับ
ครับผมมื้อนี้บ่าวดินกับบ่าวโตนะครับ มาเลาะเบิงหน่อไม้นะครับหน่อไม้ไผ่ป่าแหละครับมื้อนี้
เปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้องวันนี้
ครับมาเลาะเบิงหน่อไม้ว่าเที่ยใดเป็นหน่อก็เดี๋ยวเอาไปแกงครับพี่น้องครับหน่อไม้ไผ่ป่า ที่เคยมานะครับบ่ได้มาโดนแล้วว่าเที่ยเพิ่นลักออกนะครับพี่น้องอย่ามาลุ้นน้ำกันว่าบ่าวดินกับบ่าวโตสิได้หน่อไม้บ่ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
งานนี่พี่น้อง ขึ้นเหี่ยวครับ นี่ พี่น้องครับ นี่ครับ
บ่าวดินกับจักสิซ้ำได้ครับมื้อนี้ บ่คือรับประกันมาจักที
นี่นอนึงครับพี่น้องครับ นอต้ม บ่ได้กินนอต้มหลายมื้อนะพี่น้องผม นี่ครับ นี่ครับ
งามครับนะครับ
นอต้มครับพี่น้องผม หานอ ใหม่มกๆไปต้มพี่น้อง
ไปทำไปที่พ่อบ่พอ
โอ้ยอย่าฝ้าวถิ่มฝ้าวปลาลูกหลานเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน ตลอดไปนี่เด้อพี่น้องเออ
หน่อไม้ก็เริ่มจะเบิดแล้วนะครับเนาะ
จักหน่อยกับเขาหน้าปลาแล้วคุดมันแซงครับบัดทีนี้ หน่อไม้ก็เริ่ม ขึ้นเหี่ยวครับ อ๋อนอเหี่ยวนอ ครับ นอหนึ่งครับนอหนึ่ง อันนี้ นี่นอต้มครับนี่ ครับ พอดีหนึ่งใส่ถุงครับพี่น้องครับ แซ่บคือกันครับพี่น้องครับ พี่น้อง ฝนบ่ตกใส่กันยังพยายามออกอยู่ครับพี่น้องผม นี่ครับนอนางดินครับผม นางดินนะครับ ว้าว สวยๆเลยครับ บ่ได้แกงนางดินดนหรอครับมื้อนี้ก็เลยพากันมากับบ่าวโตครับ นี่พี่น้อง มาหนึ่งครับ พ่นเกเรเฮ็ดโพโวอยู่พี่น้องผม แบบนี้แกงแซ่บครับ ขอบคุณแม่ FC ทุกๆกำลังใจเด้อครับ ขอบคุณแม่ท่องใสขอบคุณพี่ปอที่ส่งแพมเพิร์ดมาให้คุณยายท่องครับ ขอบคุณน้องชินานะครับ ขอบคุณสิ่งดีๆงามจาก พ่อแม่พี่น้องแม่ FC พี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับ ก็กำลังขึ้นพี่น้องแหนงหนึ่งสีบาวดินก็เอาเด้อครับ เพราะว่า ทุบๆแกงใส่ข้าวเบียร์นี่
เฮ็ดไปตัวได้หน่อย
แซ่บพี่น้องแซ่บครับ แซ่บนัวหอม ย่ามน้ำแกงท่วมพี่น้อง ฤดูน้ำท่วมนั้นน้ำเพิ่นแซ่หน่อไม้นั่นกินมันสิออกเอกลักษณ์หอมๆนี่พี่น้อง นั่นละหน่อไม้ตัวนั้นเอามาแกงแห้งแซ่บครับ แหนงลักษณะนี้เขาทุบๆแกงใส่ข้าวเบียร์ ฮักเป็นท่อนเป็นท่อนแซ่บครับ โอ้ยหมอบข้านพี่น้อง นี่คืออยู่ในเทละบ้าวตัว
ได้ยี่บ่แล้วครับ
จะเอาได้บ่ล่ะ
มีความพยายามขนาด โอ้ยมีนางอยู่ในนั้น
ชีวิตหมอลำ ยุทธนามีชีวิตห่างห่าง <laughs> ที่เคยอ่างบอกว่ามา
เฮ้ยเนี่ยทีละ
เฮ้ยบ่ออก นะฮะ
กับเก็บเหลี่ยมครับวันนี้
นอนนั่งเดียว ครับผมพี่น้องครับ นั่นครับ กำลังพ่น ครับ
ครับนอแดง
พี่น้องผลแหนง ครับกำลังขึ้น
นี่ก็มีครับนอใหญ่อยู่
ครับ
วันนอเหี่ยว
แหนงเนี่ยลักษณะนี่แกงทุบๆแกงพี่น้องเอ้ย หวานจ้วยจ้วยครับพี่น้องผม
เหี่ยว เขาเบียร์อ้วตัวบางเด้
แหนงบาวดินกระสิเอานะครับ พี่น้อง แหนงลักษณะนี่แกงแซ่บพี่เด้ครับ ถ้าเพิ่นแซ่น้ำแกงนี่แห้งแซ่บพี่น้อง กินออกสีหอมหอม หอมเหม็นๆ
ไหวโอ้ยมาอุกกันแล้ว
เคยแกงหน่อไม้ใส่กับปูเน่าอยู่บ่ครับ กับปูเน่าแห้งแซ่บพี่น้อง โอ้ย
ลองไปเลยครับ เอาได้บ่
โอ้นี่มัน อะไรบ่น้องบ้านน้ำสิบ่สวดตาบ่พี่น้อง
บ่ตากับบ่ยานดอกให้อีแม่แล้วมาจูงไปเหี่ยว
โอ้ เออ นี่
<laughs> ก็สิพาไปถิ่มไปใส่แล้ว
แม่ในแม่ก็ย่างบ่ได้ ครับผม
เอาครับเอาเลย
เอาบ่ โอ้พี่น้องครับผมนะ นี่แหละที่สังคมต้องการ นอแหนงจังซี่นะพี่น้อง บอกแล้วแกงแซ่บแซ่บครับ น้องที่หน้าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้นอลักษณะนี้แหละพี่ดินว่าซั่น ถ้ามีหน่อน้อยๆเป็นแหนงแหนงเอาให้พี่นาหน่อยนะว่าซั่นโอ้ย
หาพกแยงหน้านำเนาะครับเนาะ
นี่ครับ แม่นครับ
อุ้ยงามไร
โอ้น่ะ แกงแซ่บๆครับหน่อไม้ไผ่ป่าบ้านเฮาครับ อย่าปรุงไป พี่ครับกำลังขึ้นครับพี่น้องครับ
คนมันกำลังขึ้น
คนกำลังขึ้น
<laughs>
ว่ามันงัวกำลังขึ้น นี่พี่น้องครับ โอ้ สุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้ยเดี๋ยวนะนี่ ทานไม่หมดนะ ได้ทั้งสูงผมก็ได้
เดี๋ยวนะ
ได้ต่ำๆก็ได้
ไอ้ฝ่ายจึงตัดออกเด้อ ผมจะเอาตอนไหนกันเอาตอนทั่วตอนไหนก่อนกัน
โอ้โห ทำได้เลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผม
สองนอเหี่ยวครับ นี่เอาไว้สักก่อน อีกนอหนึ่งครับพี่น้องผม จุบ นอได้ก็เอาเบิดแล้วครับเนี่ยมันบ่มีมากครับเพราะได้อยากได้กินครับเอาไปเฮ็ดใส่ถุงไว้ครับอัดถุงครับ พี่น้องเอ้ย นอลักษณะเหี่ยวแบบนี้หนึ่งใส่ถุง แซ่บครับ ครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของไผ่ป่าครับ อีสานบ้านเฮาไผ่ป่ากับตั้งสีแล้วครับ แกงบักใหญ่เลยพี่น้องครับไปลุ้นน้ำกันอีกครับ โอ้กี่นอนนึงครับ โอ้ยมาซอยคุณจ๋า หาหน่อไม้เนี่ยปีนกันสิบ่ได้โอ้ย ปวดหลังปวดแอปวดแขวปวดข้าง <laughs> เอานั่นบ่แม่นหน่อไม้บ่น่ะมันก็หน่อใหญ่แท้พุ่น โอ้อันนี้หักเอาซะ นี่ครับ โอ้พุ่น เอาบักใหญ่หนึ่ง กรุณาระวังน้ำซัวตาครับ เอาได้บ่มันคือหนีบเลย โอ้ย
นี่ก็ตีออก
จะเอาได้หรือเปล่าเนี่ย ตีมันก็ไม่ออกเลย
อย่าขัดขืนสิ
ได้แล้ว
มาเห็นบาปผู้เฒ่าเลยต้องบัดนี้
เอาถือพี่
ไปเลยครับเดี๋ยวผมสิค่อยนะเดี๋ยว ผมสิว่าสิบ่ค่อยบอกไปเถอะ
ข้านพี่น้องข้าน
อ้ายดำอ้ายก็ดำแต่ดอก
นี่
<laughs> ดำอีหลีเด้อ
ดากไทยบ่ดำ มันมีดากญี่ปุ่นเกาหลีด้วยพี่น้อง
ว้าย
โอ้ยคือหำ
ครับเราในงามเลย
นี่พี่น้อง มานี่ครับ
มีแต่น้องงามเนาะ
สวยเลยครับพี่น้องผม แบบงามเลยครับพี่น้องครับ อันนี้กระแนงมันเป็น แน่งแน่งผม ครับผม
บ่รอดแล้วคุณบอก
บ่
บ่เอาไปบ่รอดเอาไปเติมคุณบอก
เอาบ่ได้มันหนี ล่ำบักไงนึง
มันกันนะ
ฮะ กลัวสิเอาได้แต่ละนอพี่น้อง น้ำไผ่แข็งสุดแข็งครับ
ไม่เป็นไร แค่นี้ ขาดแล้ว
น้ำดิ น้ำกอตา ไหนบ่ละบ่าวตัว
อะไรน้ำที่ใด <laughs> ความพยายามอยู่ใส
ตา ความพยายามอยู่ที่ไหนน้ำจอตาอยู่ที่ไหน
มา
เอาได้ได้ได้ <laughs>
ครับ
โอ้ได้อีหลีครับ คุณพี่น้อง กองเจงเพ่งครับ โอ้พี่น้อง ลงคลองบัดที่นี่ น้ำนี่มีน้ำ ใส่กระตาครับ น่า ครับผม ใกล้จะเต็มแล้วครับ ไปรุ่นนี้ครับ ย่างเลาะหาพี่น้องครับ เลาะหาหน่อไม้ครับ โอ้ย หน่อนี่พี่น้องครับ พอแล้ว พอแล้ว ลายอ่ำอ้ายเลยครับ โอ้ นี่พี่น้องผม หน่อต้ม หน่อแกงครับ อันนี้หน่อนี่ครับ น่า ครับ แกงกระแซบ ต้มกระแซบพี่น้อง นะครับ ครับผม โอ้ย ปาด สองหน่อพี่น้องครับ โอ้ย ขุนหน่อหนึ่งอยู่ฝั่งขุนพี่น้อง นี่นะ สวบเอา สวบเอา โอ้ย ความทรงจำกลับคืนมาแล้ว นี่ หน่อใหญ่เลยครับ ปอกได้เนื้อเต็มๆ เลยครับพี่น้องครับ หน่อต้มพี่น้อง ลมว่อยๆ
เดือน 3 คอย
ลมว่อยๆ ปานเดือน 12 แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับน้องนะครับ ว้าว คนมาเศร้านี่ อวบๆ งามๆ เลยครับพี่น้องครับ แกงครับ บ่ได้กินแกงไผ่ป่าหลายมื้อแล้วครับ ครับ ครับ สั่งเสียมไปบักโดนหนึ่งก็บ่ได้ครับ บ่แม่นผู้อันตีซี่ว่างล่ะบ่มื้อนี้ เสียซี่ว่างล่ะบ่จัก ผู้ตีเสียมก็ได้ครับ โอ้ย แดงเต็มกอเลยพี่น้องผม หน่อลักษณะนี่ละแกงแซ่บ นึ่งกะแซ่บพี่น้อง ต้มจิ้มกะแซ่บครับ พุ้นน่ะ สุดยอดเลยครับ โอ้ ครับ นี่นะ เอาได้บ่ล่ะครับพี่น้องผมน่ะ ครับ อ๋อ เล็กๆ น้อยๆ ก็แกงแซ่บครับ พุ้นนะครับ ผมผลงานการหาหน่อไม้ไผ่ป่านะครับ ของบ่าวดินกับบ่าวโตครับ หน่อไม้กำลังเป็นแหนงเหี่ยวขึ้นหน่อยๆลักษณะนี้นะครับไปทุบแกง สุดยอดที่พี่น้องเฮ็ดหน่อไม้หนึ่งเฮ็ดหน่อไม้ถุงกระแสบครับเนื้อแน่นๆครับ นี่ครับพี่น้องครับ สิพากันอวยกลับแล้วครับพี่น้องผม นะครับบ่าวดินขอบบุญขอบคุณแม่ FC ทุกๆหม่องทุกๆบัอนเด้อครับผมพี่น้องทางฝั่งลาวเอ่ยไอไส้ยิ่งที่ไปมีครอบมีครัวทางต่างแดนครับแม่
คร บขอบคุณครับ
FC ทั้งบ้านตลอดจนพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับ ขอบบุญขอบคุณนะครับให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับหิวเข่าวแล้วครับพี่น้องห้องห้องโจกโจกแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับ
บ